สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่แบบเหนื่อยมากๆนะคะ กับการทำงาน ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูเนาะ อยากจะบอกว่า บางทีมันก็คือลุกไม่ไหวแล้วก็เสียงจะไม่มีเลยนะคะ เห็นเราทำงานกันอย่างนี้นะก็บอกเลย เหมือนกับเราทำงานก่อสร้างเลยทุกคนทำงานที่นี่อะถ้าหนักก็หนักจริงๆ ถ้าสบายก็สบายสุดๆ ใครบอกว่าจะทำงานเมืองนอกนะ แล้วมาต้นทุนที่แพงๆอ่ะ บอกไว้ก่อนนะคะทุกคน ถ้าความอดทนสูงอ่ะ มันก็ทำได้ แต่ถ้าความอดทนเราไม่มีเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อย ดูเนี่ยสกปรกหมดเลย ตามหน้า ตื่นตั้งแต่เช้าจนไก่โหนู่นแหละทุกคนเอ้ย แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มจะแบบ ตาเริ่มจะปิดเพราะอากาศมันร้อนและทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับ มันก็เลยเหนื่อยมาแบบค้างคาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ นี่แหละมาบอกกันก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ยสาวสว่างหายไปไหน ยังไม่หายไปไหนค่ะผู้คนทำงานมันเหนื่อยเฉยๆพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ